กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับงานที่ทุกคน ตั้งตารอคอย เป็นงานที่เราขับเคลื่อนวงการอุตสาหกรรมอาหาร และด้านที่สำคัญทั้งภาพของ นวัตกรรม ความยั่งยืน ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ถูกน่าจับตามองมากที่สุดในกลุ่มด้านอาหารแห่งอนาคตนะครับ งาน Future Food Leader Summit ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งปีที่ 6 แล้วนะครับ วันที่ 10 และ 11 กุมภาพันธ์นี้ ผมโชคดีมาก ๆ ครับ ที่ Tastebud เราได้เป็น buddy ร่วมกันขับเคลื่อนกับผู้นำจากวงการที่เป็นวงการนวัตกรรม เชื่อมโยงไปถึง policy การให้ทุน การสนับสนุน นวัตกร นวัตกรรม SME Super SME Food Tech Biotech Agritech Startup ในงานปีนี้เองเนี่ยเรายังผนึกพลังกับผู้นำหลายวงการด้วยกันครับ และเรากำลังขยายวงความร่วมมือไปสู่ด้าน Health Tech และด้าน Bioeconomy ปีนี้เองเนี่ยความพิเศษของงานเราจะพูดถึงโอกาสที่สำคัญของด้านอาหารเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพ สู่ด้านที่เรียกว่า Human Longevity และ Planet Longevity น่าสนใจนะครับที่วงการอาหารของเราจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้โลกอยู่อย่างมีความหมายและยั่งยืนมากขึ้น ในงานปีนี้ครับเราจะมีกิจกรรมพิเศษหลาย ๆ กิจกรรมที่แน่นอนว่าคุณจะได้เจอกับผู้นำที่มาร่วมในงาน คุณจะได้เจอกับสตาร์ทอัพนักนวัตกรรมที่เป็นตัวจริงเสียงจริง ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้จริง ๆ ต่อเนื่องมามากกว่า 6 ปี นอกจากจะมีเวทีที่เป็น Leader Summit นี้ เราจะมีการตั้งวงเสวนาที่เป็นการล้อมวงพูดคุยกันกับคนในแวดวงสุขภาพ แวดวงที่เกี่ยวข้องกับการผลักดันในเชิงนโยบาย คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการขับเคลื่อนเทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็จะมี Pioneer Startup คนที่มีของมาปล่อยของให้เราเนี่ยสามารถที่จะจับมือทำความร่วมมือกันแบบใกล้ชิดในงาน Leader Summit นี้ ถ้าท่านเป็นคนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมอาหาร ท่านสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มอย่างเช่นตัว C-Level Workshop เข้าพูดคุยกันแบบใกล้ชิด ใช้แพลตฟอร์มแบบ Business Matching จับมือทำความร่วมมือกัน ใช้แพลตฟอร์มแบบDemo Pod ในการที่จะเรียกว่า Demonstration แล้วในงานของเราเนี่ยสามารถนำนวัตกรรมจาก Lab นำ food มาเจอกับ art ในหลาย ๆ รูปแบบตลอดจนการที่จะเป็น Multi Sensory คือได้ Taste Future Food ได้สัมผัสจับต้องแล้วก็มีการพูดคุยกัน แล้วเราก็มีกิจกรรม Networking ที่สนุก มาก ๆ นะครับ ตลอด 2 วันวันที่ 10 และ 11 เนี่ย คุณจะได้ network ร่วมกันกับคนใน industry คุณจะได้ partner ได้พูดคุยกับทั้งฝั่งที่เป็น Angel VC CVC และคนที่เรียกว่ามี Skin in the game หรือว่าพร้อมที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ร่วมไปกับคุณ วันนี้ครับมีโอกาสที่พิเศษมาก เราได้รับการสนับสนุนพิเศษนะครับให้กับผู้ประกอบการ ให้กับแบรนด์ ให้กับ Corporate และก็ Pioneer ที่อยากจะมา partner กับงาน Future Food Leader Summit ของเรา ข้อเสนอพิเศษจากทางสสว แล้วก็ ทาง ISMED นะครับอยากจะให้ได้ใช้ประโยชน์นี้ได้มาเป็น partner ในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงอาหารนะครับในงาน Future Food Leader Summit ครับก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ได้มาพบเจอพูดคุยกันนะครับเชิญรับฟังข้อเสนอพิเศษจากทาง ISMED ด้วยครับ
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนของ สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับทางหน่วยงานของเราเป็นหน่วยร่วมบริการของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสสวในส่วนของโครงการนะครับก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ BDS ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสสวนะครับซึ่งในโครงการของ BDS นี่นะครับก็เพื่อต่อยอดตรงเป้าเข้าถึง SME ซึ่งในส่วนของ งบประมาณที่สนับสนุนเนี่ยจะเป็นรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับโดยผ่านระบบ BDS ทางเราสามารถยื่นเอกสารแล้วก็พิจารณาอนุมัติผ่านระบบออนไลน์โดยไม่ต้องยื่นเป็น paper ผ่านเข้ามาทางสำนักงานนะครับผมบริการที่อยู่บนระบบเนี่ยมันจะมีทั้งของหน่วยงานภาครัฐนะครับองค์กรเอกชนนะครับบริการต่างๆก็จะมีตั้งแต่การขอรับมาตรฐานการเพิ่มผลิตภาพการบริหารธุรกิจแล้วก็เรื่องของการตลาดในประเทศและต่างประเทศเป็นต้นการให้งบประมาณในการอุดหนุนนะครับจะเป็นรูปแบบ co-payment คือสัดส่วนในการร่วมจ่ายซึ่งสัดส่วนในการอุดหนุนของภายใต้โครงการนี้เราจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะฮะซึ่งเราจะดูจากตัวรายได้หลักของผู้ประกอบการดูจากภงด50หรือภงด90ที่มีการส่งงบประมาณแสดงรายได้ไว้กับกรมสรรพากรนะครับ กลุ่มแรกที่มีรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านเราเรียกว่ากลุ่มเป็นกลุ่มไมโครนะครับตัวนี้เราจะอุดหนุนให้ 80% ส่วน small SME นะครับเป็นกลุ่มที่2ที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านแต่ไม่เกิน 100 ล้านต่อปีแต่ถ้าเป็นภาคบริการหรือภาคอื่นๆที่ไม่ใช่ภาคการผลิตก็ไม่เกิน 50 ล้านต่อปีนะครับกลุ่มนี้เราจะอุดหนุนให้ 80% กลุ่มที่เป็น Medium SME ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการภาคการผลิตที่มีรายได้เกิน 100 ล้านแต่ไม่เกิน 500 ล้านส่วนภาคอื่นๆก็ไม่เกิน 300 ล้านในกลุ่ม Medium SME นี้อุดหนุนให้ 50% อันนี้เดี๋ยวเรามาดูในสัดส่วนที่เป็นตัวเงินนะครับซึ่งเราจะมีเงื่อนไขในการอุดหนุนอยู่นะครับส่วนของกลุ่มที่รายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านกับกลุ่มที่เป็นกลุ่ม small ที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านและแต่ไม่เกิน 100 ล้านเราจะอุดหนุนให้ 80% ส่วน 80% นั้นเราจะแบ่งไว้ 2 กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มไมโครเนี่ยรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านเนี่ยจะมีวงเงินที่ใช้ได้นะครับไม่เกิน 50,000 บาทส่วนที่เป็นกลุ่ม small อุดหนุน 80% ที่มีรายได้เกิน 1.8 ล้านเนี่ยเราอุดหนุนให้ 100,000 บาทส่วนที่เป็นมีเดียมนะครับที่มีรายได้ไม่เกิน 500 ล้านเนี่ยเราจะอุดหนุนให้ 50% แต่จะได้วงเงิน 200,000 บาทตัวในเงื่อนไขของโครงการเนี่ยครับ ในส่วนของวงเงินตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้ในปีงบประมาณนั้นๆ และสามารถใช้ได้ปีละ 2 ครั้งในวงเงินที่อุดหนุนนะครับผมอันนี้จะเป็นอีกมาตรการหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมาตรการจ่ายหมื่นคืน 9,000 นะครับ ส่วนในมาตรการนี้จะเป็นมาตรการที่อยู่ในกรอบของบริการที่เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีหรือเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ ที่นำมาใช้ในธุรกิจ อย่างเช่นซอฟต์แวร์เรื่องการบริหารจัดการเรื่องการบัญชีนะครับ ซอฟต์แวร์เรื่องการบริหารเรื่อง Inventory หรือสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็มาตรฐานที่เกี่ยวกับการขอวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ หรือเรื่องการขอรับรองมาตรฐานต่างๆ ซึ่งบริการต่างๆเนี่ยจะขึ้นอยู่ในระบบของ BDS ทางผู้ประกอบการสามารถที่จะเข้าไป search ดูได้นะครับ โดยเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า BDS สำหรับผู้ประกอบการก็จะมีหน้าเว็บไซต์ขึ้นมา บนเว็บไซต์ของโครงการเนี่ยก็จะมีหน่วยร่วมบริการอยู่หลายหน่วยร่วม ก็สามารถเลือกดูได้ว่าเป็นบริการของหน่วยไหน ก็จะติดต่อไปที่หน่วยนั้นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย standby ไว้ให้ ส่วนในขั้นตอนของโครงการในการสมัครเข้าร่วมในการลงทะเบียนจะมีทั้งหมดประมาณ 5 ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนแรกก็คือการลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการในระบบ SME One ID อันนี้คือผู้ประกอบการทุกท่านที่ก่อนจะสมัครเข้าระบบ BDS จะต้องเป็นสมาชิกของ SME One ID ซึ่งอยู่ภายใต้ของโครงการสสวนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 ก็เป็นการยื่นเอกสารสำหรับผู้ประกอบการที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนในระบบหรือลงทะเบียนในระบบของ BDS มานะครับ จะต้องยื่นเอกสารให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบลำดับที่ 1 ในเอกสารก็จะมีทะเบียนพาณิชย์สำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ที่จดทะเบียนพาณิชย์ก็สามารถสมัครได้นะครับ ในส่วนของ รูปแบบนิติบุคคลหรือห้างหุ้นส่วน หรือบริษัทจำกัดมหาชนก็สามารถสมัครได้ แต่จะต้องมีรายได้ไม่เกิน 500 ล้าน ในเอกสารที่จะใช้สมัครก็คือหนังสือรับรองบริษัทนะครับที่จดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ส่วนเอกสารตัวที่ 2 ก็คือ เอกสารแสดงภาษีเงินได้ หรือเรียกกันว่าภงด 50 นะครับสำหรับนิติบุคคล ส่วนภงด 90 สำหรับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนพาณิชย์ ส่วนเอกสารลำดับที่ 3 ก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้มีอำนาจในชื่อที่ระบุไว้ในหนังสือรับรองบริษัทเท่านั้นนะครับลำดับที่ 4 ก็จะเป็นหน้าหนังสือสมุดบัญชีเป็นสำเนานะครับของบริษัทเท่านั้น ขั้นตอนที่ 4 นะครับหลังจากยื่นเอกสารแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการพิจารณาในบริการนั้นๆของเดือนนั้นๆ เดือนละประมาณ 1 ครั้งนะครับ ถ้าผลออกมาแล้วอนุมัติก็จะมี SMS หรืออีเมลแจ้งไปทางผู้ประกอบการที่สมัคร ส่วนในการเข้ารับบริการและชำระค่าใช้จ่าย ก็จะชำระหลังจากได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ ทางหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานร่วมบริการก็จะส่งใบ Invoice ไปทางท่านให้เพื่อชำระในส่วนที่ท่านซื้อบริการไว้ ส่วนขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของการเบิกจ่าย ซึ่งการเบิกจ่ายตรงนี้ทางผู้ประกอบการก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้จากหน้าระบบนะครับ จะเป็นเอกสารในการตั้งเบิกผ่านระบบออนไลน์ก็คือผ่านระบบ BDS นะครับ ก็ในส่วนของวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของกิจกรรม Future Food Leader Summit ที่จะจัดขึ้นวันที่ 10 ถึง 11 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งการปิดรับสมัครของกิจกรรมตัวนี้ก็จะปิดวันที่ 12 ธันวาคมนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ส่งเอกสารหรือว่ายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ ก็สามารถส่งผ่านทางเจ้าหน้าที่ของ TASTEBUD หรือ add ไลน์เข้ามาได้จากเบอร์นั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลกลับไปให้สำหรับเอกสารที่ต้องจะจัดเตรียมในการลงทะเบียนตรงนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะช่วยแนะนำแล้วก็ดำเนินการให้ ซึ่งบริการนี้เป็นบริการที่ดีมาก ซึ่งเราได้รับการร่วมมือจากบริษัท Tastebud หรือท่านคุณสันติ CEO ที่ใจดีนะครับ เปิดให้บริการนี้เป็นบริการรับโอนสิทธิ์ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถชำระเพียงส่วนต่างเท่านั้นในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้มันจะมีอยู่ 2 แพ็กเกจนะครับ จะมีแพ็กเกจที่ Green Package ใช่ไหมครับ 49,000 แล้วก็ Innovation 120,000 บาท ซึ่งสิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้รับก็จะแตกต่างกันไป อันนี้สามารถขอดูเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่ากดเข้าไปที่หน้าของระบบ BDS ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ขึ้นไว้ให้อยู่ ในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยทำบริการนี้ให้เป็นแบบโอนสิทธิ์ ท่านก็ชำระเฉพาะส่วนต่างนะครับ อย่างเช่น ท่านซื้อบริการ 49,000 ของ Green Package เนี่ยก็ชำระแค่ 20% ก็จะอยู่ประมาณ 9,800 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนที่เป็นบริการ 1 Innovation 120,000 บาทสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่ม Small รายได้เกิน 1.8 เนี่ยท่านจะชำระอยู่ที่ประมาณ 20,000 ส่วนอีก 100,000 เนี่ยหน่วยงานจะทำการตั้งเบิกในส่วนของงบประมาณนั้นออกมาในภายหลัง ส่วนที่เป็นกลุ่มไมโครถ้าอยากจะใช้บริการนะก็แนะนำให้ใช้เป็นของ Green Package มากกว่า เพราะว่าในวงเงินของท่านมันจะมีจำกัดอยู่คือที่ไม่เกิน 50,000 บาท สามารถเบิกได้ ส่วนที่เป็นกลุ่มของมีเดียมที่มีรายได้เกิน 100 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยเขาจะอุดหนุนแค่ 50% เท่ากับว่าถ้าท่านซื้อแพ็กเกจ 120,000 บาทใช่ไหมครับ ท่านจะต้องชำระ 50% ก็คือประมาณ 60,000 ไปเบิกในส่วนของงบประมาณอีก 60,000 นะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน 100 ล้านแล้วนะครับที่อยู่ในกลุ่มของมีเดียมนะครับ ตรงนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ รีบส่งเอกสารเข้ามานะฮะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะช่วยแนะนำแล้วก็ดำเนินการให้นะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้เท่าที่ฟังแล้วก็ มีประโยชน์มากสำหรับท่านที่ต้องการเทรนอาหารในรูปแบบใหม่เป็นแบบ Future Food นะครับผมเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วผมไปร่วมงานมานะครับดูว่าเป็นกิจกรรมที่มีทั้งรูปแบบสร้างนวัตกรรมอุตสาหกรรมอาหารเนาะอีกกิจกรรมก็เป็นกลุ่มที่เชิญ buyer มานั่งเจรจาธุรกิจกันหรือเราเรียกว่า business matching นะครับผมก็วันนี้ผมก็ขอพูดในส่วนของตัวโครงการไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะส่งมอบให้ทางคุณสันติต่อนะครับผมครับขอบคุณมากครับ
หวังว่าจะได้มาเป็น buddy กัน แล้วก็ร่วมเดินทางไปสู่ อนาคตของด้านอาหารแห่งอนาคต ซึ่งในปีนี้เรามีโอกาสได้พบเจอกับผู้นำตัวจริงเสียงจริง เรามีโอกาสร่วมขับเคลื่อนกันเป็น partnership ร่วมเดินทางกันไปตลอดทั้งปี และในปีนี้เราจะมาเคลื่อนวงการอาหารแห่งอนาคต วงการอาหารไปสู่เทรนด์การลงทุนด้านเกี่ยวกับสุขภาพที่ทำให้คนอายุยืนยาว และทำให้โลกดีขึ้นได้ ก็ขอฝากข้อเสนอพิเศษของทาง ISMED ไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณา แล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราจะได้ร่วมเป็น buddy ร่วมเดินทางไปด้วยกัน ก็ขอฝากข้อมูลติดต่อไว้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ เพื่อจะได้สามารถมา connect กับทางทีมของทาง TASTEBUD สามารถที่จะมาพูดคุยข้อมูลสำคัญสิทธิประโยชน์ของงาน Future Food Leader Summit ปีที่ 6 ร่วมกันครับ